ก็อันนี้จะเป็นเอ่อเซิร์ฟอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้ติดปัญหาตรงที่ว่าบัตรประจำตัวประชาชนจีนอันเก่าผมที่มันมีเป็นพันกว่าอันนะ มันเข้าไม่ได้อันที่จริง เอ่อคนที่บอกมาคือเขาก็ให้มันอยู่นะแต่เหมือนจะเป็นเว็บให้ดาวน์โหลดนะอันนี้ไม่มั่นใจแต่ถ้าใครขออยากลองเดี๋ยวผมจะส่งให้แล้วกันนะตรงคำอธิบาย หรือถ้าใครอยากจะลองหาเองก็พิมพ์เอาใน YouTube มันมีบัตรประจำตัวประชาชนจีนเยอะอยู่หรือใน Google ก็ได้ Google ก็อาจจะเสียงๆนิดนึง อันนี้น่าจะเป็นชื่อแล้วก็รหัส ลืมกดตกลง นึกว่าใช่ไม่ได้อ่าตอนนี้จะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนจีนเนาะ คืออันนี้มันเป็นจากเว็บมันอันนี้ก่อนโดนแบนนะผมคัดลอกไว้อยู่ ถ้ามันไม่ได้ผมจะค่อยแปลกใจเท่าไหร่ว่ามันจะขึ้นบอกว่าคนใช้เยอะแล้วแต่อันนี้มันคือเว็บนอกมันน่าจะไม่ใช่เว็บในเออสังกัดจีนโดยตรงมันเลยน่าจะมีโอกาสได้อยู่ในข้อมูลเก่า โอเคใช่จริงด้วย คือมันเว็บนอกโอเครหัสเราสมบูรณ์แบบ หน้าตาทุเรศดีนี่นาย อ่าถ้าเราจะเข้ารหัสเดิมก็มันจะเป็นตรงรูปคนเนาะกดเข้าไปแล้วก็หรือเปล่าวะ เออกดใส่ชื่อดับอันด้านบนเราก็ตามด้วยรหัสผ่านที่เราใส่ เฮ้ยอันนี้ผมคิดว่า ถ้าผมทำแจกน่าจะได้นะแต่ ไม่ให้คนมาเล่นในรหัสผมเองเลย แบบถ้าใครแบบเอออยากแค่มาลองรับของก็เออน่าน่าจะเข้ามาได้เออโอเครหัสนี้ผมน่าจะไม่ปิด แบบแค่เข้ามารับของเฉยๆแต่ถ้าโดนย่อยตัวผมไม่รู้นะ ผมเคยเห็นคนเกรียนแบบนี้อยู่ เออเพชรกับอันนี้งั้นเหรอ เอ่อของที่เหลือก็โหสองร้อยกูคงไม่เล่นถึงสามสิบวันหรอก ขอเช็คความผิดปกติของเซิร์ฟ เซิร์ฟดูปกติ อืมปกติปกติเขามีของมาขายแบบนี้เลยหรือว่าโอ้กับพี่เหมือนเดิมเลย โอ้โหห้าสิบใบ ผมไม่รู้ว่าผมใส่เอ่อเป็น ที่ไมค์ด้วยหรือเปล่าทำให้มันภาพมันกระตุกนะไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหสุ่มนี้ห้าครั้งว่ะไม่ถึงการันตีด้วยซ้ำเพื่อ เอ้ยมันมีเพจ <laughs> มันมีเหมือนอันนั้นเปล่าเออยังมีของให้ซื้อด้วยไอ้นี่คืออะไรอะกูไม่พอ เดี๋ยวเช็คก่อนนะมันมีอะไรขายที่เป็นแบบใช้ไปซื้อได้ไหม เอ่อเรามารับเพชรก่อนดีกว่า มาดูของสิ ปึ๊บอือหือตำนานเดียก้าเดซี่เออนกปลาเดียก้าเดียก้า อะไรก็ไม่รู้แม่งเต็มเลยปึ๊บดาร์คไล พายเกียร์ <laughs> ลืมชื่อเอ่อเดียก้า วิกซินี่ นกวายเซราโอรา ตัวไม่จำเป็นโปเกมอนไม่มีบทบาทกูไม่จำลูกี ใช่หรือเปล่า เออนี่ก็ลืมจำไม่ได้เกงก้าชายนี่หรือเปล่า แล้วก็ต่อไปสกิน เลโกซ่ากับคราดอน เฮ้ยอยากรู้มันจะบั๊กไหมแต่คือไอ้กาดอนผมเอาไปใส่สนามแล้วมันแผ่นดินไหวครั้งเดียวตายทุกครั้งอะแต่มันได้ยากตรงที่ผมต้องนั่งทำเมกาอีกแต่ไม่เป็นไร กูไม่ทำ อุ้ยสองร้อยใบสุ่มได้ยี่สิบครั้ง โอเคเพชรสามแสนเราจะได้ไปซื้อกล่องตรงนั้นผมสงสัยว่ากล่องในนั้นมันคืออะไรวะอยากรู้ เซิร์ฟนี้บางครั้งผมอาจจะลงไปแล้วมันก็ล่มก็ได้นะ เพราะผมสังเกตเซิร์ฟตอนที่ผมกำลังอยากกำลังทำแจกนะ เออมันค่อนข้างจะหมุนนานมากนะ ไม่รู้มันคนเขามันเข้าไปแอดพร้อมกันหรืออะไรเพราะว่าก็ไม่ใช่แค่ช่องเดียวที่ทำนะ ช่องอื่นทำนี่ตั้งเยอะหรือตั้งเยอะที่ผมยังไม่ล่าอ่ะโคปลา เอาร่างสามให้กูเลยหรือเริ่มจากร่างหนึ่งไม่ได้เนาะ อุ้ย สี่ร้อยห้าสิบใบ เยอะเกินตัวโอ้โหโอ้โหโอ้โห ผมว่าฟาร์มง่ายแล้ว เพราะว่าเซิร์ฟนี้ถ้าเราสร้างไอดีใหม่เรื่อยๆก็ยังง่ายเหมือนเดิม เริ่มพี่เกตกดรับแล้ว โอเคได้สีแดงมาเก้าเก้าสีทองมาเก้าเก้าที่อาร์บาบูดีปิกสามได้นกโฮ่งๆมา ชื่อยังกลับมา อันนี้อีกหนึ่งร้อยโอเคสองอันสุดท้าย อืม เฮ้ยมันมีเมกามิววายเปล่าวะเซิร์ฟนี้จะมีหวังมากได้แค่มิวเอ็กเฮ้ย ซามาเซต้า เอออะไรคือชื่อโอ้ยจำชื่อไม่ได้ช่างมันแล้วกันนะคิวเรมไคโอกา ซัวกาเลโอ เดียนซี่ ขนาดนี้ทำไมไม่แจกทุกตัวเลยวะ เชื่อเถอะแจกทุกตัวมาเถอะ อันสุดท้ายคือ กูอันสุดท้ายมันก็หมุนให้กูรุดนะ โอ้ได้แค่แต่กินกับกรอบรูปนิดหน่อยอ่าแก๊งล็อกเก็ตสองตัว วี พี สิบแปดด้วย กินไคโอกา เออผมจำไม่ได้แก๊งล็อกเก็ตโปเกมอนผมไม่ได้ดูนานจริงนะผมจำไม่ได้จริงเออมูชาชิ โพชิโร่โอ้ยเออกดผิดเออโพชิโร่หรือฟูชิโร่อะไรไม่รู้อ่ะประมาณนี้ แต่จำได้ได้หลักหลักๆคือเลยคือเนียสโทษทีด้วยนะครับที่ผมนั้นไม่ใช่แฟนแฟนพันตรงนะผมแฟนพันทาง ดูโปเกมอนแล้วก็ไม่จำ ขอเปิดไปที่กรอบเฮ้ยทำไมกรอบหมามึงเวอร์จังวะนั่นกรอบหรืออะไรกูถามจริง โอ้ ไม่ต้องสอนกูแล้วมั้ง ขอดูแค่ ulti ขอ ulti แล้วผมจะพอใจ เออขอดู ulti กบแล้วกันเนาะจะ bug ไหม เฮ้ยไม่ bug หรือเปล่าเมื่อกี้มันเห็นมือผม เออโอเค ulti ภาพพื้นหลังมาครบ ถึงแม้เมื่อกี้จะมีภาพ bug ออกมานิดนึง แต่เราให้อภัยได้ ขอดู ulti ซามาซิต้าไม่ใช่เกะ กบ patch นี่กูลืมไปไม่เหมือน patch จีนที่กากลง patch นี้มันมีการปาดหนึ่งที มาดูดิมีมิวไว้ผมแต่ไหมโอ้โหมิวเอ็กภาพเคลื่อนไหว เลคซ่าภาพเคลื่อนไหวเดียนซี่ภาพเคลื่อนไหว ทำไมเซิร์ฟจีนเขาไม่ทำแบบนี้บ้างวะ ไอยุงระดับ X บวก เข้าไปได้ไงมึงผ่านกรรมโกงสองตัวนี้เข้ามาเลย เออถามว่าแจกเยอะไหมซุปเปอร์ระดับ S ก็แจกเยอะนะแจกเยอะพอตัว เราขัดใจของอย่างหนึ่งอยากลองซื้อดูของที่เราได้มาประมาณนี้ โอ้ย กล่องก็ กูจะไม่เปิดนะ โอ้ มันเป็นกล่องสุ่มสีอ่ะ อันนี้อะไร ผมว่าก็เสียเหมือนกัน ถ้าใส่เป็นพวกระดับกลางด้วย โอ้ยก็เสียเวลา อาวุธโอเคมีประมาณ น่าจะไม่ครบ อาวุธเฉพาะมันบางบางตัวยังไม่มีเลย กูจบรีวิวแค่แป๊บเดียวแล้วกดไป อ๋อ มี skin ให้เลือกด้วย เฮ้ย เอาอ่ะ โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ของ skin อันนี้ของเซิร์ฟจีนที่เข้ามายังไม่นานนะจริงก็นานแม่งจะหลายเดือนแล้วแหละ สองสามเดือนแล้วมั้ง โอ้โห มี skin ให้เลือกด้วยอ่ะ เลือกได้กี่อันนะ ห้า skin เฮ้ยกระตุกขนาดนี้กูไม่ต้องเล่น คามูชาชิ มูชาชิตัวนี้ใช่ไหม กูต้องกดเอาในนี้ไป ไม่ดีกว่า มูชาชิอะไรและสาระ เรา อุ้ยก่อนนี้เรากรอบเลยก็ซ่าเวก้าดีกว่า ถึงแม้เราจะไม่มีแม้กระทั่งตัวมีแค่ skin กับ กรอบงูๆ โอเคสำหรับเซิร์ฟนี้ก็ รีวิวแค่นี้พอเนาะ ก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเพราะว่าตอนนี้ผม ค่อนข้างอยากจะไปวาดรูปอะเออ รู้สึกมีไฟในการวาดรูปมากกว่า มากกว่ามาทำคลิป ก็มาทำคลิปสั้นๆเนาะ ก็ตามสัญญาพยายามโฟกัสเวลาให้ได้มากที่สุดอย่างน้อยขอได้หนึ่งคลิป ถึงคลิปจะไม่มีสาระมากอะอย่างน้อยลงสักหนึ่งคลิปในกำหนดการที่ผมเขียนไว้ ว่าเสาร์อาทิตย์กูต้องลง โอเคสำหรับคลิปนี้ขอกลับตัวลาไปก่อน โคตรร้อน